มีเพื่อนหลายๆท่านนะคะ สอบถามนกมาว่าแคคตัสเน่าเกิดจากสาเหตุอะไร จริงๆแล้วก็เกิดจากหลายสาเหตุค่ะ สาเหตุอันดับหนึ่งเกิดจากความชื้นที่มากเกินไปนะคะ คือการที่เขาได้รับน้ำเยอะเกินไปนั่นเอง เช่น รดน้ำถี่เกินไป แล้วก็ใช้กระถางปลูกที่ใหญ่เกินไปด้วยค่ะ แบบต้นในคลิปนี้เลยค่ะ ต้นสีน้ำตาลที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ลักษณะของการเน่าก็คือต้นนิ่มนะคะ เปลี่ยนสี เวลาที่แตกเนี่ยจะมีกลิ่นค่ะ ต้นขวามือจะเป็นต้นปกติ ต้นซ้ายจะเป็นต้นที่เน่า เป็นต้นที่นกชำหน่อไว้ไม่นานนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราจะเผลอรดน้ำเยอะเกินไป ก็อาจจะทำให้เน่าได้ค่ะ ส่วนนี้เป็นแมมขนนกขาวนะคะ ก็จะสังเกตการเน่าเนี่ยยากหน่อยนะคะ เพื่อนๆพอจะมองออกไหมคะ ก็หลายๆท่านอาจจะมองไม่ออกนะคะ จะรู้อีกทีก็คือเน่าไปเยอะแล้วนะคะ ต้นปกติจะไม่นิ่มลงไปนะคะ แล้วก็จะไม่เปลี่ยนสี ต้นที่เน่าจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ ก็คือเปลี่ยนสีไปแล้ว แล้วก็เวลากดลงไปเนี่ยนิ่ม แล้วก็มีกลิ่นด้วยนะคะ อันนี้เกิดจากการชำหน่อแล้วรากยังมาไม่เยอะค่ะ เวลาการที่เรารดน้ำเราควบคุมน้ำไม่ดีพอเนี่ยก็จะทำให้เกิดความชื้นนะคะ แล้วก็เน่าแบบนี้ค่ะ วิธีการที่จะทำให้เขาไม่เน่าเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ยากนะคะ แต่เรามีวิธีการลดการสูญเสียได้โดยการคุมความชื้นให้เหมาะสมนะคะ เช่นตั้งวางในที่ที่ได้รับแดดเยอะๆ หรือตั้งวางเป็นสายพันธุ์สายพันธุ์ไปเวลาที่เรารดน้ำเนี่ยเราจะแยกออกได้นะคะ ดังนั้นนะคะ การให้น้ำต้นที่ยังมีรากน้อยนะคะ ควรที่จะไม่ให้น้ำเยอะเกินไปชุ่มเกินไปค่ะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักๆนะคะ ที่เกิดขึ้นมากที่สุดก็คือเกิดจากความชื้นที่มากเกินไปค่ะ มาดูไม้กราฟนะคะ สาเหตุที่เน่าเนี่ยเรื่องความชื้นจะไม่ใช่สาเหตุหลักค่ะ ส่วนมากที่เน่าก็จะเกิดจากหัวไม้ เกิดจากการที่เรากราฟมีดไม่สะอาดพอนั่นเองค่ะ หรือมีแผลช้ำแล้วสะสมเรื้อรังมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาชัดเจนตอนที่หัวไม้โตขึ้นมาค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งก็จะเป็นเกิดจากแมลงที่มาฝากไข่ไว้บนต้นของเรานะคะ ต้นไม้ของเราก็จะทำให้เกิดหนอนได้ จากนั้นก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยหรือหัวไม้เนี่ยเน่าได้ค่ะ สำหรับไม้กราฟนะคะ ที่นกเจอก็จะมีอยู่สองสาเหตุที่พบบ่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ